สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ V3 World กันอีกแล้ว คลิปนี้ทุกคนเราจะมาสอนทุกคนเช็คยอดเงินคงเหลือ TrueMove H ทุกคน 2022 โอเคทุกคนก็วิธีการเช็คยอดเงินคงเหลือ TrueMove H นะทุกคนก็กดดอกจัน 123 แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะทุกคน แล้วก็ทำการกดโทรออกได้เลยทุกคน อ่ะ เราจะกดให้ดูนะทุกคน โอเคทุกคนเขาก็จะขึ้นมาทุกคนว่า TrueMove H Credit is เท่าไหร่ก็ว่าไปนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเช็คยอดเงินคงเหลือ TrueMove H นะทุกคน ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่ายมากๆเลยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งช่อง V3 World กันด้วยทุกคน ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย